ขุนช้างขุนแผน เรื่องไม่มีจริงแต่เป็นนิทานวรรณกรรม ผู้ดี กระฎุมพี ภาพวาด ขุนแผนทำพิธีตั้งจิตภาวนานั่งย่างกุมารทอง จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี เขียนโดยเมืองสิงห์จันฉาย ขุนช้างขุนแผนไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นนิทานวรรณกรรม ผู้ดี กระฎุมพี ขุนช้างขุนแผนมีกำเนิดและพัฒนาการเป็น นิทาน ของรัฐสุพรรณภูมิขุนช้างขุนแผนที่รู้จักปัจจุบันเป็น วรรณกรรม ผู้ดี กระฎุมพีไม่ใช่วรรณกรรมสะท้อนชีวิตชาวบ้านสามัญชน วันทองสองใจ ข้อกล่าวหาใส่ร้ายเป็นผลจากวัฒนธรรมผู้ดีกระฎุมพี 1. ถูกเลี้ยงดูในวัฒนธรรมผู้ดีกระฎุมพี อำนาจตัดสินใจอยู่ในกำมือของแม่ นางศรีประจัน ตระกูลเศรษฐีท่าพี่เลี้ยง 2. ผัวทั้งสองก็มาจากอำนาจบงการของแม่ ยกเว้นเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งครั้งแรก 3. ตนเองซื่อตรงต่อผัวทีละคนแต่มีมลทินเพราะอำนาจบงการจากคนอื่น คือครั้งแรกจากแม่ส่วนครั้งหลังจากขุนแผน ฉุด จากเรือนขุนช้าง ภาพ แต่งงานขุนช้างกับนางวันทอง จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี จิตรกรผู้วาดภาพเมืองสิงห์จันฉายเมื่อพ.ศ. 2547 ตำนานวีรบุรุษจะกล่าวถึงขุนแผนกับขุนช้างทั้งนวลนางวันทองผ่องศรี ศักราช147 ปีพ่อแม่เขาเหล่านี้คนครั้งนั้น กลอนเสภาต้นเรื่องบอกศักราช147 เป็นศักราชสมมุติ หมายถึงเก่าแก่ดึกดำบรรพ์เหมือนคนแต่ก่อนชอบพูดว่า สมัยพระเจ้าเหา พบในเอกสารโบราณ เช่นตำนานสิงหนวัตกุมาร หมายถึงปีที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน สมเด็จพยายามปรับแก้เป็นศักราช 847 เพื่อให้ตรงกับเหตุการณ์ที่เป็นจริงของสมัยอยุธยา ทั้งหมดเป็นเรื่องไม่มีจริงแต่เป็นนิทาน ขุนช้างขุนแผนไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นตำนานวีรบุรุษของรัฐสุพรรณภูมิ จากนั้นมีการแต่งเติมเพิ่มโครงเรื่องย่อย และเพิ่มตัวละครตามที่รู้จักทุกวันนี้ พบหลักฐานต่างๆบอกความเป็นมาได้แก่ตำนานขุนแผน ตำนานพระพันวษา ตำนานขุนแผนเป็นทหารเอก วีรบุรุษในตำนาน ไม่มีตัวตนจริง ของเมืองสุพรรณพบคำบอกเล่าในคำให้การชาวกรุงเก่า ว่าพระพันวษาให้ขุนแผนผู้มีอาวุธวิเศษคือดาบฟ้าฟื้น เป็นแม่ทัพยกไปตีได้เมืองเชียงใหม่ เมื่ออายุมากขุนแผนถวายดาบฟ้าฟื้น ฝ่ายพระพันวษารับไว้แล้ววางดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนคู่กับพระขันชัยศรีของพระยาแกรกลาวปนเขมร ขุนแผนแปลว่า พระพรหม พบในโองการแช่งน้ำดับฟ้าฟื้นเป็นชื่อผีบรรพชนเมืองน่าน เมืองหลวงพระบาง ชื่อ ฟ้าฟื้น พบในจารึกสุโขทัยหลักที่ 45 จารึกปู่หลานสบถกัน ภาพขุนแผนตีดับฟ้าฟื้นวาดโดยอาจารย์เฉลิม นาคีรักษ์ประกอบหนังสือ เล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนสำนวน กาญจนานาคพันธ์และนายตำราณเมืองใต้ ตำนานพระพันวษาเป็นกษัตริย์ในตำนาน ไม่มีตัวตนจริง ของเมืองสุพรรณพบร่องรอยในพงศาวดารเหนือว่าพระพันวษาเป็นราชบุตรของพญาพาน ตามเรื่องพญากงพญาพาน แห่งเมืองนครชัยศรีลุ่มน้ำท่าจีน จังหวัดนครปฐม พระพันวษาคือพระพันปีเป็นคำยกย่องที่รับจากวัฒนธรรมจีน เพราะกษัตริย์สุพรรณภูมิใกล้ชิดกับจีน วรรณกรรม ผู้ดี กระฎุมพี ขุนช้างขุนแผนฉบับพิมพ์แพร่หลาย ไม่ใช่วรรณกรรมชาวบ้านตามที่ถูกครอบงำมานานมากจากระบบการศึกษา แต่เป็นวรรณกรรม ผู้ดี กระฎุมพี คนแต่งกลอนเสภาล้วนมาจาก ผู้ดี กระฎุมพี เนื้อหาหลักเป็นวิถีชีวิตของ ผู้ดี กระฎุมพี คนอ่านสมัยแรกเป็น ผู้ดี กระฎุมพีสมัยหลังเป็นคนในชนชั้นกลางชาวบ้านทั่วไปไม่อ่าน พม่าเผาวรรณคดี กรุงแตกพม่าเผาอยุธยาเลยถูกกล่าวหาพม่าเผาวรรณคดีอยุธยา รวมทั้งเผาขุนช้างขุนแผนจึงไม่พบสมุดข่อยต้นฉบับเสภาขุนช้างขุนแผน แต่ในความเป็นจริงสมัยอยุธยาไม่เคยมีสมุดข่อยต้นฉบับหนังสือเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน คำอธิบายมีดังนี้ 1. ขุนช้างขุนแผนเป็นคำบอกเล่ามีแล้วสมัยอยุธยา แต่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่เป็นกลอนเสภาไม่ตีกรับขับเสภา 2. ขุนช้างขุนแผนเป็นลายลักษณ์อักษรกลอนเสภา มีครั้งแรกสมัยรัตนโกสินทร์จึงมีตีกรับขับเสภาอย่างที่รู้จักทุกวันนี้ ดังนั้นเป็นวรรณกรรมกรุงรัตนโกสินทร์สะท้อนวิถีชีวิตกระฎุมพีชนชั้นเจ้าขุนมูลนาย 3. ขุนช้างขุนแผนมีต้นตอเป็นตำนานวีรบุรุษชื่อขุนแผนของรัฐสุพรรณภูมิ ลุ่มน้ำท่าจีน แม่กลองแต่ถูกโอนสมัยต่อมาไปเป็นของอยุธยา ด้วยเหตุผลทางสังคมและการเมือง